ครับตอนนี้ผมอยู่แหลมเจริญปากน้ำจังหวัดระยองครับนี่คือปลาอะไรครับพี่
ปลาตาวาวครับ
ปลาตาวาวนะครับ
อ่า
อ่าพี่ขอโทษนะครับพี่ออกไปหาปลาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ออกตั้งแต่ตีห้าครับ
ตั้งแต่ตีห้านะครับ
ครับ
แล้วเพิ่งกลับมาบ่ายสองนี่เอง
เออกลับมาสะบัดปลาตั้งนานนะเข้ามาบ่ายโมงอ่ะเป็นสะบัดปลากว่าจะเสร็จอ่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วปลาที่ได้เนี่ยพี่เอาไปทำอะไรครับเนี่ยขายเลย
เอาไปขายไปเหยื่อ
ขายเป็น
ขายปลาเหยื่อ
ขายปลาเหยื่อ
เออ
เหรอเอาปลาเหยื่อแล้วเข้าไปทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ปลาเหยื่อก็ไปตกปู
ไปตกปู
แล้วตกหอยหวาน
ตกหอยหวาน
เออเคยกินไหมหอยหวานนะ
เคยเคยครับหอยหวานเคย
เออในที่ว่าแพงๆอะเนาะ
อ่าตกปูหอยหวานแล้วถ้าเราเอาไปทำอาหารทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
และ เออ ทำอาหารก็
เอาอะไรดี
เอาไป ซับแบบผัดพริกนกก็ได้
ผัดพริกก็ได้
เออทำปลาสวรรค์ก็ได้
ปลาสวรรค์ก็ได้
ทำไอ้ปลาผ้าก็ได้
ปลาพราบ
ซาซิมิอะไรเงี้ยนะ
ปลาซูมิด้วย
เออสดๆเนี่ย
โอ้
เนี่ยผมกินบ่อยนะ
เหรอ
ปลาผ้าปลาอะไรกินบ่อย
เออพี่อ๋องแต่ตีห้ากลับประมาณถึงนี่บ่ายสองโอ้โหพี่
ไม่ใช่ว่า
แล้วไปกี่คนครับเนี่ย
จะไปกันสามสี่คนน่ะ
สามสี่คนนี่กลับมาแล้วเอาแล้วเห็นมีใครมาตัวนี้ครับเนี่ยแม่ค้าเหรอ
ไม่ใช่ไหมครับลูกสาว
เอาลูกสาวเอาขอโทษครับ ขอโทษขอโทษ พี่ทำอาชีพนี้มานานยังครับเนี่ย ประมาณสักกี่ปีละ
ไม่นานนะผมทำมาห้าหกสิบปีได้แล้ว
เอาห้าหกปีเอง
ห้าหกสิบปี
โอ้ห้าหกสิบปีโอ้โหไม่นาน ห้าหกสิบปี
ผมทำตั้งแต่ป สี่
เหรอ
ก่อนออกก่อนออกเลย
ห้าหกสิบปี
ก่อนก่อนออกเลย
ตอนนี้พี่ขอโทษนะพี่อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เจ็ดสิบอะ
เจ็ดสิบทำไมดูหนุ่มแข็งแรง ยังแข็งแรงอยู่เลยนะพี่นะ
เอาเราคนทำงานน่ะ
โอ้โห
เราไม่ใช่อยู่เฉยคนเฉยไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่อยากเชื่อเลยขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวขอดูปลาหน่อยนี่เลยนะ
อ่า อ่า
วันนี้ประมาณกี่โลพี่เนี่ย
เนี่ยอยู่ประมาณสักห้าโล
นี่ห้าโลแล้วตรงนู้นอีกอะ
ห้าหกโลได้ได้มา เออ เยหลวยเนาะ
ในนี้เป็นร้อยเลยสิเนี่ยประมาณ
สามร้อยโล
สามร้อยกิโลนะครับปลาตาวาว
ปลาตกบางคนก็เรียกปลาตกใจ
ปลาตกใจ โอ้
พอเวลาไปไปไปวางมันไม่ไม่ไม่ได้ยิน
ครับที่เราเห็นนี่คือเรือหาปลานะครับเรือประมงนั่นเลย
ประมงพื้นบ้าน
ประมงพื้นนา
ประมงพื้นบ้าน
ประมงพื้นบ้านนะครับ ประมงพื้นบ้านนะครับเรือเนี่ยครับ ปากน้ำเรือประมงเต็มไปหมดเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นร้อยร้อยลำนะครับ เสียงเครื่องดังมากเลย
แต่แต่ลำไยก็เรียกประมงพาณิชย์
ประมงพาณิชย์อ๋อลำใหญ่นะครับ ปากน้ำครับ แหลมเจริญจังหวัดระยองครับ